ทุกคนนะ อ้าวเน็ตหลุดเน็ตหลุดทุกคนเน็ตหลุด สิ่งที่ต้องการนะครับทุกคนครับ สิ่งที่ต้องการก็คือตัวนี้นะครับ interact นะครับเน็ตน่าจะยังอยู่นะทุกคนน่าจะเห็นนะ โอเค คลิกไปที่ interaction ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบวกตรงนี้นะครับเป็นการสร้าง ร้านขายของขึ้นมาครับเนี่ย create shop เห็นไหมแล้วก็ตั้งชื่อร้านนะครับว่าร้าน ของชำรุดนะขายแต่ของชำรุด <laughs> ไม่ได้ด้วยชื่อต้องเป็นถ้าตั้งเป็นภาษาไทยมันจะพิมพ์ได้ไม่ยาวทุกคนถ้าตั้งเป็นภาษาอังกฤษจะพิมพ์ได้ยาวกว่านะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า ร้านขยะนะทุกคนนะ แบบนี้นะครับใส่คำอธิบายหน่อยบอกว่า เซลล์ ขยะนะครับเอาขยะมาขายนะ แล้วก็ใส่สินค้าลงไปนะครับ ถ้าใครแบบสร้างซูชิอะไรขึ้นมาก็ มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะอันนี้สมมุติว่า เราก็เลือกว่าขาย ขนแกะแล้วกันนะครับขายขนแกะนี่เห็นไหมแล้วก็กดเข้าไป edit หน่อยครับแล้วก็เลือกได้ครับว่าจะเอาอะไรมาแลกกับขนแกะ1อันนะครับก็คือ ที่ผมทำในแมปรถแข่งเนาะเราก็จะใช้เป็นไอ้นี่ครับเป็นทองครับทุกคน ถ้าใครไม่อยากปั้นเงินนะพี่ก็แนะนำว่าใช้เศษทองตัวนี้ได้ทุกคน <laughs> นะเอาทองเศษทองตัวนี้เป็นเอาไว้ซื้อขายก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็1ทองซื้อได้1ก้อนแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวบังคับว่าไม่มีวันหมดครับหรือว่าให้ซื้อได้แค่วันละ10ก้อนไม่เกิน10นะครับแบบนี้นี่คือซื้อได้ครั้งละไม่เกิน10นะทุกคนนะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือซื้อ1นะครับ แล้วก็ได้ มา1นะครับเอาทอง1อันซื้อได้1อันนะครับแล้วก็ซื้อได้วันละไม่เกิน10นะครับแล้วก็รีนะครับ นี่ครับ300อันนี้กี่วิวะ 3,600 วินะครับทุกคน 3,600 วิ 3,600 หารด้วย60เท่ากับ1ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงถึงจะรีนะครับ1ชั่วโมงเขาก็ ถึงจะกลับมาซื้อใหม่ได้อะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือการเอาทองซื้อนะแต่ถ้าสมมุติน้องไม่เอา เอา edit ใหม่นะครับ เอาเป็นดาวซื้อก็ได้ครับอันข้างบนสุดนี่คือดาวซื้อนะก็คือเลเวลครับ1เลเวล ซื้อ ได้10อันสมมุตินะเอาเลเวลมาแลกได้10อันครับแบบนี้ครับแบบนี้ก็คือเอาเลเวลมาแลกครับนะ เสร็จแล้วเราก็กด confirm เห็นไหมมันก็จะกลายเป็นขนแกะ10อันนะครับใช้ดาวแลกครับแค่นี้เองเราก็กด save กดอะไรไปนะทุกคนนะ แต่นี่ไม่พี่ไม่ save เนาะ ก็ เสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในนี้ครับถ้าเราสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ใน custom ครับเราก็เอามาวางแค่นั้นเองนะทุกคนนะ มันก็จะเรียงต่อโผล่มาตรงเนี้ยเราสร้างอะไรมาบ้างมันก็อยู่ตรงนี้ครับ โอเคนะ อ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะ ไปหาอะไรทานกันได้แล้วนะทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวพี่ก็จะไปหาอะไรทานแล้วนะทุกคนนะ บ๊ายบายครับ ตอนนี้เหมือนพี่เมื่อกี้พี่พิมพ์แชทไปแล้วเหมือนแชทมันไม่ทำงานครับตอนนี้นะ เหมือนแชทพี่ค้างไปเลยอะ ไว้เจอกันครับทุกคนครับ